เราว่าทุกทีมนี่มีลุ้นทุกทีมนะคะ ที่จะผ่านรอบแรกแล้วก็ไปสู่รอบที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกค่ะ ก็แข่งในบ้านเราด้วย ก็เชื่อว่าน้องๆเองก็คงจะเตรียมตัวแล้วก็ทำผลงานโชว์ผลงานออกมาอย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเจอใครก็คิดว่าเราเอาใจช่วย
<laughs> ใช่ค่ะเพราะ
<laughs> เราก็เอาใจช่วย
ว่าทั้ง8สายอะออนก็คิดว่ามันหนักทุกสายอยู่แล้วค่ะใช่มันไม่ได้แบบว่าสายไหนเบาหรือสายไหนหนักเพราะว่าทุกทีมมันค่อนข้างที่จะหนักทุกทีมเลยค่ะใช่
ใช่ใช่ แต่เราคนจับเราก็ลุ้น
ลุ้น <laughs> ใช่
ด้วยไงว่า ถ้าจับขึ้นมาแล้วภาพรู้สึกไงเจ๊เอา
ใช่ อ่ะ
เราก็ลุ้นค่ะ เราก็ลุ้นว่าเราจะจับใครมาอยู่สายไหนอะไรยังไง
ใช
เพราะว่าเราคิดว่าทุกทีมต้องเตรียมตัวมาอย่างดีเพื่อมาแข่งขันเนี่ยชิงแชมป์โลกเป็นแบบสำคัญที่สุดแล้ว
่ ใช่
เห็นแล้วอยากลงไปเล่นสัก
เฮ้ยอย่าเลยค่ะ
ถามเราเหรอคะ
<laughs> ถามพวกเราเหรอ
ถามเราเหรอคะ
อดีตค่ะพวกเราอดีตค่ะ
เราแบ่งงานกันแล้วว่าเราจะไปจังหวัดไหนกันเราจะแยกแยกกันไปดูแล
<laughs> ใช่ ใช่ ไปดูแลนะคะ
ไปดูแล
ไปดูแลค่ะไปดูแล
ไปด้วย
ใช่
ใช่ก็รอลุ้นว่าใครจะได้ไปประจำอยู่ที่จังหวัดไหนในรอบแรก
อ่า
ก็จะเจอพวกเราแน่นอนหรือเปล่านายกเดี๋ยวต้องถามนายกก่อน
<laughs>
ค่ะ สามสิ่งที่จะมาเชียร์ชิงแชมป์โลกที่เมืองไทยนะคะสำหรับนักกีฬาก็คือ1ชุดแข่งอย่าลืมเพราะว่า <laughs> ชิงแชมป์โลกใช่ชิงแชมป์โลกเลยรายการนี้เลยลืมไปแข่งที่เยอรมันแล้วก็ลืมชุดแข่ง
ลืม
<laughs> แล้วก็
เตรียมท้อง
เตรียมท้องใช่อาหารอร่อยมากอาหารไทยอร่อยแน่นอนเชื่อว่านักกีฬาหลายๆคนจากการที่เราเป็นเพื่อนนักกีฬาหลายๆทีมเขาก็ชอบเมืองไทยชอบอาหารไทย
ใช่
และสุดท้ายใครที่ได้แข่งสนามที่ภูเก็ตก็อย่าลืมบิกินี่นะคะก็เชื่อว่า
ใช่
จะไปนอนอาบแดดกันทุกวันแน่นอนในกีฬา
<laughs>